สวัสดีค่ะพบกับน้องพึ่งคนสุพรรณเสียงเนอกันอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมเนต้าสุวินทวงศ์มีนบุรีนะคะ เบื่อไหมหนอเปิดเทอมทีนะคะค่าใช้จ่ายอะไรก็มารุมเร้าเราตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเสื้อผ้าค่ารองเท้าค่ากระเป๋า หรือค่าน้ำมันรถนะคะ ให้น้อง Neta V นะคะ เป็นผู้ช่วยแบ่งเบาภาระ